วันนี้เราอยู่ที่งานงาน OTOP อาหารใต้
งานงาน OTOP อาหารใต้
ที่ที่อุดร
ที่อุดร
ตามตามหาข้าวหมกไก่มานานมาก
ตามหาข้าวหมกไก่
ที่เมืองเลยหาข้าวหมกไก่กินยากมากเลยที่อร่อยอร่อยก็เลยจะมาลองดูว่าอันนี้อร่อยไหม แล้วก็มีนี่ นี่ข้อ ที่เพิ่งเคยลองกินครั้งแรก
ลูกเท่าไหร่
ลูกละสามสิบห้าบาท แต่แม่ค้าเมื่อกี้ถามแม่ค้าแล้วแม่ค้าบอกว่าให้กินกับข้าว เดี๋ยวเราจะลองกินสดๆกัน จะจะบอกว่ามันเหมือนไข่แดงเค็มอ่ะแต่มันไม่เค็ม เอาเอออร่อยเขาบอกให้กินกับข้าว
อืม
นะเหมือนไข่แดงเค็มเลย
ใช่แต่ดองเกลือนั่นแหละแต่ว่าคือ
แต่ว่ามันไม่เค็มอ่ะ
มันไม่เค็ม
เออมันไม่เค็มมันมันเลยเรากินกับข้าว
เขาให้กินกับข้าวสวยธรรมดาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะข้าวหมกก็กินแล้วอ่ะ อืม อืม นี่แหละข้าวหมกไก่ที่ตามหา
ร้านไหนนะ
เนี่ยเนี่ย
ร้านนั้น
เดี๋ยวว่ามันจะสงสาร
ร้านแรกตรงหัวมุม
โอ้อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงเดี๋ยวเรากินเลย
เอากินกินแต่ข้าวหมกไก่ธรรมดาเพียว
นี่แหละเรียกว่าอร่อยอร่อย
ๆอืม
อย่างที่บอกไปมันคือไข่ ไข่เค็ม
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มแต่ว่ามันไม่เค็มแต่มันมันอร่อย
ไข่แดง
แล้วก็ข้าวหมกไก่ที่นี่อร่อยมาก นี่โกโก้ชัก อันนี้ชาชักถึงชาจะชักแต่ผมก็ชักด้วย อร่อยเหมือนกันอันนี้ก็อร่อยมากโกโก้อร่อยมากชาก็อร่อยมากอย่างที่เมียบอก
ชาชาอร่อยชาอร่อยขนมจีนเป็นขนมจีนน้ำยาผสม ผสมปูกับปลาแต่ที่จริง
น้ำยาปลากับน้ำยาปู
ใช่ใช่แต่เนื้อปูก็มีแบบเป็นเนื้ออย่างนี้เลยนะ ให้อย่างนี้เลยนะอาหารใต้
เออ
อย่างที่เรารู้กันนี่คือสีน้ำปู
เออ
อืม สำหรับเขารู้สึกว่าติดหวานนิดนึงแต่เขาไม่รู้ว่าน้ำยาปูที่ถูกต้องมันต้องยังไงแต่แต่สำหรับเขาคือเขารู้สึกว่ามันหวาน
เนี่ย เหรอเขาติดคนใต้เขาติดหวานป่ะ
ไม่รู้
อืมหวาน
หวาน หวาน
แล้วแล้ว
น่ะมี
อันนี้เราก็บอกแล้วเราไม่รู้แล้วรสชาติจริงเป็นยังไงมันอาจจะไม่อร่อยแบบนี้แหละ
ใช่ นี่
แต่โดยรวมมัน
ไอ้ไอ้นี่เอามาตัดก็คือเข้มข้นนะเข้มข้น
เนี่ย อืมเข้มข้นเข้มข้นเลยนะ
อืม
ติดหวานเลย
หวานแต่นี่ ที่ภูมิใจ
ชาชัก
ชอบ เป็นชาชักที่เป็นชาที่ตามหาเพราะเป็นคนชอบกินชาไทยแล้วแบบหายากมากที่จะเป็นรสชาติแบบนี้
เออ งานที่อุดรนะครับบ๊ายบาย
และนี่นะครับคือในส่วนของชาชัก ดูลีลาของพี่เขานี่ นี่ เหลือร้ายจริงๆ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนี่ นี่
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ให้มันมีฟองอากาศเข้าไปไง
ไม่กลัวจะทำไม
ไม่ใช่ อ๋อเย็น